สวัสดีค่ะ วันนี้เจใหม่ก็พามาที่
The Beloved Cafe and Restaurant ค่ะ เข้าไปดูข้างในกันเลย คือเจใหม่ก็เป็นคนชอบเที่ยวชอบถ่ายรูปนะคะคงไม่แปลกค่ะที่จะชอบสรรหาสถานที่เที่ยวบ่อยๆ แค่ได้วิวรูปสวยๆชิลๆบรรยากาศดีๆ ชีวิตก็รู้สึกว่าอืมสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย แล้วยิ่งเห็นขนมหวานพวกเค้กพวกอะไรพวกนี้นะหืมรู้สึกว่ามันจะละลายเข้าไปข้างในปากเราแล้ว เนี่ยดูสิมีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยแล้วแบบไปเที่ยวคาเฟ่อะมันจะมีอะไรได้นอกจากเค้ก แล้วก็น้ำโปรดของเราแค่ตรงเข้ามาเห็นตู้เค้กก็รู้สึกแบบอื้อหือกินอะไรดีกินอะไรดีแล้วดูสิมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอะจริงๆแล้วเป็นคนชอบขนมปังชอบเค้กอยู่แล้วด้วย โอ้โห อดใจไม่ไหว สั่งของกินเสร็จแล้วระหว่างรอเราก็ขึ้นมาถ่ายรูปข้างบนก่อนเลยจ้า หาที่เดินเล่นเดินเล่นไปก่อนเลย ถ่ายไปให้จุกๆ ระหว่างรอ แล้วพนักงานเขาก็จะมาเสิร์ฟให้เราเองค่ะ ตอนนี้เราก็แบบชิลๆรอบๆนี้ได้เลย คือเราจะบอกว่าเราเป็นคนชอบเที่ยวมาก คือเราชอบวิวที่มันแบบบรรยากาศ แล้วก็แบบถ่ายรูปออกมาสวยๆอะไรเงี้ย คือเราเป็นคนชอบถ่ายรูปถึงเราไม่สวยเราแบบ มีกล้องสวยๆ มีมุมสวยๆอย่างเงี้ยทำให้เราแบบดูดีขึ้นมาได้แล้วแหละ จริงๆแล้วทุกสถานที่ที่เราคิดว่าเออมันสวยมันโอเค มันดูมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งที่เราชอบอะมันทำให้ร่างกายเราสดชื่น แล้วก็แบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยได้พักผ่อนหย่อนใจ รู้สึกสุขใจจังเลยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ และเจใหม่จะบอกว่าการที่เจใหม่ชอบเที่ยวคาเฟ่อะ มันไม่ได้ทำให้เราเปลืองเงินมากมายเลยนะ เราแค่มาธุระในสถานที่ในจังหวัดแถวนี้ เราก็วางแผนว่าเอ้ยมันผ่านตรงไหนบ้างนะแล้วมีคาเฟ่อะไรบ้างนะแล้วเราก็หาหาหา search หา search หา ถึงเวลาเราก็มาตรงนี้เลย มาตรงที่ที่เรา search หาแล้วก็วางแผนไว้แล้ว เนี่ยการวางแผนอะเป็นเรื่องที่ดีนะ ทำให้เราบรรลุวัตถุประสงค์และทำให้เรามีความสุข และก็ประหยัดเวลา และก็ได้สิ่งที่เราต้องการด้วย โอ้ยเมามาเยอะแล้วอวดรูปดีกว่า ลงรูปที่ถ่ายไปเลยจ้า ลงจุกๆเพราะถ่ายเยอะมาก
All smiles, I know what it takes to fall this time. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Oh yeah, I put my arm around you, how strong I am. I put my arm around, I'll show you that I am.